เอาละมันว่ายตามผมครับคนดู โอ้ อะไรวะเนี่ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft กันอีกเช่นเคยกับ อี พี ที่สิบเก้า แล้วทุกคนแล้ววันนี้เราอยู่กันในวันที่ สี่สิบเจ็ด แล้ววันนี้จะเป็น อี พี แห่งการสำรวจโลกใต้ทะเลอย่างที่ผมบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับทุกคนมาในการสำรวจโลกใต้ทะเลผมว่าผมคงไม่ต้องเตรียมอะไรไปเยอะแยะมากเท่าไหร่หรอกเพราะผมผมกลัวมันตายอะนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าโลกใต้ทะเลนะมันมีอะไรสิ่งที่น่ากลัวอยู่มีอะไรบ้างอะเออมันไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างแต่ตอนนี้ผมขอดูก่อนนะผมมีชุดเกราะเต็มเซตสิ่งที่ผมต้องเตรียมไปมากกว่านี้ก็คือไม้แล้วก็คงจะเป็นในเรื่องของอาหารเอ้ยอาหารมีอยู่คงจะต้องเตรียมเรื่องไม้ไปเพราะว่าเราอาจจะได้ใช้ไม้ค่อนข้างเยอะนะครับในการเอาชีวิตรอดถ้าอย่างนั้นผมก็คราฟเรือก่อนเลยแล้วกันโอเคไปมีขนมปังมีกับข้าวอยู่แค่นี้ โอ๊ยอะไรอะตกใจผมค่อนข้างจะเร่งเสียงในเกม Minecraft ดังขึ้นมานิดนึงนะทุกคนเพื่อว่าผมอยากให้คนดูได้เข้าถึงอรรถรสมันมีป้ายตรงนี้ผมน่าจะอ่านไปแล้วสำหรับ อี พี ที่แล้วโอเคเราจะไม่สนใจวันนี้เราจะไปสำรวจโลกใต้ทะเลอย่างที่ผมตั้งเป้าไว้ผมเอาหมาไปด้วยสักตัวหนึ่งดีไหมผมไม่เอาน้องหมาไปแล้วกันผมให้น้องหมานั่งนี่แล้วกันป่ะผมมีทอสปะเนี่ยเดี๋ยวคราฟทอสไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของเราไปกันเลยสำหรับโลกใต้ทะเลคือไอ้คำที่ผมบอกว่าใต้ทะเลเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ดำน้ำซะส่วนใหญ่นะครับทุกคนแต่ผมอาจจะไปแบบว่าในทะเลซะเป็นส่วนใหญ่แต่ก็อาจจะมีลงน้ำบ้างถ้าเกิดว่าเราเจอพวกของที่มันน่าไปโดมาใต้ทะเลนะจำได้ว่าทะเลเนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้ใช้เวลาเดินทางสักประมาณแป๊บหนึ่งก็น่าจะถึงทะเลแล้วล่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ อี พี หน้าอยากให้ผมไปทำแบบหาอะไรหรือแบบทดลองอะไรก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเร็วๆนี้ก็อาจจะมีซีรีส์ใหม่ให้ดูระหว่างที่ทำหนึ่งร้อยวันใน mod Herobrine อันนี้อยู่โอเคปะโอ้ใต้น้ำมีเหล็กด้วยแต่ผมยังไม่สนใจแล้วกันเอาปะลาก่อนนะโลกบนดินได้เวลาไปสำรวจโลกทะเลกันแล้ว ว่าแต่นี่มันอุ้ยนี่มันพีระมิดอะไรอ่ะนี่ไงไม่ต้องไปไหนไกลบ้านแล้วครับมันเป็นทรงพีระมิดนะครับคนดูมันไม่ใช่ทรายทั่วไปเว้ยมันเป็นพีระมิดผมว่ามันไม่ธรรมดาถ้างั้นผมลองขุดไปดูดีกว่าเผื่อเราเจออะไรข้างล่างที่มันน่าสนใจก็ได้เหล็กผมไม่ได้เอามาว่ะหินก็โอ้โหเราลืมเตรียมหินกับเหล็กมาครับในการทำแบบพวกอุปกรณ์ในการขุดต่างๆอุ้ย Herobrine โอ้ชอบทำให้ตกใจอยู่เรื่อยไปดูซิว่ามีอะไรข้างล่างหรือเปล่าผมจะขุดลงก่อนมันจะมันจะสุดอะโอเคเราถึงชั้นหินละอาจจะไม่มีอะไรก็ได้หรืออาจจะมีอะไรก็ได้นี่ผมก็ไม่แน่ใจ โอเคเราขุดมาถึงน้ำแล้วครับทุกคนมันเป็นอะไรอ่ะผมดำลงไปดูซิเหมือนจะไม่มีอะไรเลยครับเหมือนจะเป็นแค่แบบว่าใต้น้ำเฉยๆผมว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกคงเป็นแค่รูปทรงที่มันเป็นพีระมิดเฉยๆแค่นั้นแหละผมคิดว่าน่าจะเป็นแค่รูปทรงพีระมิดไม่ได้มีแบบว่าอะไรที่มันดูน่าสนใจผมอาจจะคิดไปเองไม่เป็นไรถือว่าเรามาสำรวจขึ้นไปอีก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 โอเคป่ะผมไม่มีขวานด้วยดิคราฟขวานไว้ก่อนแล้วกันอะไรที่มันดูจำเป็นจำเป็นผมก็เตรียมมันไว้ให้พร้อมแล้วกัน ผมมีปลาโลมา ไปไปกันต่อเลยแล้วกันไปกันต่อเลยใช้เวลาเดินทางอีกพักใหญ่ครับชอบท่าว่ายน้ำจริงๆเลยครับแบบมอดนี้มันดูดูเฟี้ยวดีอะดูดิผมไม่รู้นะว่าใต้น้ำเนี่ยนอกจากไอปลาตัวที่มันทำร้ายผมได้เนี่ยมันยังจะมีสิ่งอื่นเช่นคราเคนหรือพวกปลายักษ์อะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ไม่เคยมาสำรวจโลกใต้ทะเลที่มันดูน่ากลัวขนาดนี้แล้วแม่น้ำมันก็เงียบๆเฮ้ยเหมือนผมจะเจออะไรอีกสักอย่างหนึ่งครับคนดูเหมือนผมจะเจออะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อนี่ไงข้างล่างมี skeleton ด้วยมี skeleton ด้วยโอเคลองไปสำรวจดูดีกว่าต่อไปเลยแล้วกันทึบทึบโอเค ฮึบน่าจะได้อยู่ตรงนี้มีน้ำแอ่งอยู่ตรงนี้อืมไป ขุดโอ้ skeleton ใส่หมวกซะด้วยเดี๋ยวเอาที่ craft ต้อง craft ที่ขุดเพิ่มเพราะว่าที่ขุดผมเหมือนจะเหมือนจะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่แล้วเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้เดี๋ยวก็จะพังละขอขุดทำลายไปก่อนแล้วกันนะไหนมันเป็นน้ำเหรอเหมือนมัน skeleton อยู่ในน้ำเหรออ๋อมันเป็น skeleton น้ำครับคนดูเพราะฉะนั้นผมต้องสู้กับมันโอเคไป โอเค มันเป็น skeleton น้ำครับโอ้มี emerald ตรงนี้ด้วย โอ้เจอของที่เป็นประโยชน์กับเราแล้วเก็บของที่มันเป็นขยะก่อนโอเค โอเคผมเก็บมาก่อนแล้วกันถึงผมจะไม่ได้ใช้ในบางอย่างเทียน ข้างล่างเหมือนจะมีบันไดเหมือนเราจะลงไปได้อีกนะถ้าผมถือทอร์ชมันจะสว่างใต้น้ำด้วยปะผมไม่แน่ใจเหมือนเราจะลงไปได้อีกครับคนดู ฮึบฮึบฮึบผมต้องทำการ อ๋อฝนตกเป็นบรรยากาศที่ไม่ดีซะเลยเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมต้องค้างข้างนอกกันนะฝนดันมาตกอีกค้างข้างนอกทีไรฝนตกตลอดเลยงั้นผมปักทอร์ชไว้ก่อนแล้วกันนะครับปักไม่ได้ด้วย ตึ๊บ มืดมากๆครับคนดูว่าแต่เรือผมอยู่ตรงไหนเนี่ย เรือผมอะเอาเรือผมหายโอเคอยู่นี่แสดงว่าเรามาจากทางนั้นตอนกลางคืนผมไม่สามารถกลับบ้านหรือไปไหนได้นะเพราะว่ามันมืดมากๆครับมาผมจะทำการไป สำรวจข้างล่างให้ได้เลย ปึ๊บ โหคนดูมันมืดมากเลยอะ โอเคมันไม่มีอะไรครับเหมือนมันเป็นแค่ทางเชื่อมเพื่อออกไปด้านนอกอีกฝั่งหนึ่งเฉยๆโอ้วันนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้านนอกรอเช้าอย่างเดียวสินะผมไปต่ออีกผมว่าผมคงจะมองไม่เห็นอะไรมันคงไม่มีตัวอะไรใต้น้ำมาโจมตีผมได้หรอกมั้งลองไปดูไหม อืม มันไม่มีครับแต่มันน่ากลัวมากๆใต้น้ำตอนกลางคืนข้างล่างมันไม่มีอะไรให้ผมสำรวจจริงๆแล้วหรอ อ๋อมีขวานตรงนี้มีถังน้ำแล้วก็มีเทียนมี emerald ตรงนู้นแต่ผมไม่มีที่ขุดเหล็กอะดินอกเหนือจากนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ผมขโมยได้แล้วล่ะรออย่างเดียวครับรอเช้าโอเคแล้วตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอาจจะยังมองเห็นมันไม่เช้าเท่าไหร่นะเพราะว่าฝนมันตกนะครับคนดูแต่ก็ช่างมาเถอะเราจะทำการเดินทางกันต่อเลยแล้วกันนี่เป็นแค่เป้าหมายแรกที่เราเพิ่งมาเจอผมว่าถ้าเราไปอีกสักนิดนึงเนี่ยอาจจะเจออะไรแปลกๆอีกก็ได้ปัญหาตอนนี้ของผมอย่างเดียวก็คือมันมองไม่เห็นทางครับทุกคนพอมันฝนตกแล้วมันมีหมอกอ่ะมันทำให้ผมมองทางลำบากมากๆเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็จะลองเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆมันอาจจะต้องเจออะไรดีๆแน่ๆแล้วผมว่ามันผมจะเจอเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งข้างหน้าอื มันใช่เกาะไหมอ่ะหรือมันเป็นก็อดซิลล่าอ๋อมันเป็นทวีปน้ำแข็งครับผมจะไม่แวะแล้วกันนะเพราะว่าไม่ค่อยอยากจะอยู่ทวีปน้ำแข็งสักเท่าไหร่มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะผมคิดว่าด้านหน้าน่าจะเป็นเกาะธรรมดาสักเกาะหนึ่งแต่มืดมากเลยผมขอถือทอร์ชแล้วกันนะ โอเคไม่ได้ช่วยอะไรเลยสว่างขึ้นมาแค่นิดนึงเอาละในที่สุดแล้วก็ถึงแล้วครับฮะถึงนี่คือถึงไหนวะเนี่ยทำไมผมรู้สึกคุ้นๆทางยังไงก็ไม่รู้เหมือนมันเป็นบ้านผมเลยหรือว่าไม่ใช่หรือผมคิดไปเองคือพอดีทางมันมองลำบากนะครับผมอาจจะมองไม่เห็นนะผมอาจจะกลับมาบ้านตัวเองก็ได้ เอ้ยตกใจม้าโอ้ใช่ครับผมว่าผมผมว่าผมกลับมาทางบ้านตัวเองแน่ๆเลยหรือเปล่าใช่มีทอสอย่างนี้ชัดเจนนั่นไงผมพายเรือกลับมาบ้านตัวเองครับคนดู <laughs> เอา ใครจะไปรู้ว่าเป็นบ้านตัวเองอ่ะมันมองไม่เห็นนะมันมืดอ่ะไม่เป็นไรไหนๆก็กลับมาแล้วผมเอาขวานที่มันเป็นอะไรนะ Fortune สองหรือ Fortune หนึ่งนี่แหละกลับมาไว้ที่บ้านก่อนแล้วกันเพราะว่าเป็นของหายากอยู่เหมือนกันนะเอาเก็บไว้ที่บ้านก่อนแล้วกันแน่ไอเราก็พายไปเถอะกลับมาทางเดิมถือว่ามาเก็บของแล้วกันครับคิดได้แง่ดี โอ้โห ของเต็มอ่ะผมเอาขวาน Fortune เก็บไปก่อนแล้วก็ไหนๆก็มาแล้วก็ craft เหล็กไปด้วยเลยแล้วกันเพราะคราวที่แล้วผมไม่ได้เอาเหล็กไปใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเอาเหล็กไปครับเอากล่องไปไว้ด้านบนบ้างดีกว่ารู้สึกว่าด้านล่างของเราจะเริ่มเยอะแล้วอะไรที่เราได้มาเราเก็บไว้อ๋อนี่ไงเหล็กแต่เรายังไม่ได้เผาเทียนใต้น้ำเดี๋ยวเราเอาไว้ตกแต่งบ้านแล้วกันที่เหลือก็คงไม่ค่อยได้ใช้ เอาเหล็กมาสักสักหกก้อน ที่ขุดหนึ่งอันแล้วก็ขวานหนึ่งอัน อ่าเรียบร้อยครับคนดู ผมว่าผมก็สามารถไปสำรวจโลกทะเลได้ต่อแล้วแต่ก่อนไปสำรวจโลกทะเลเนี่ยมีคนดูบอกผมว่าถ้าเราใช้หนังวัวในการทำรองเท้าเนี่ยเราสามารถที่จะ โอ๊ย เราสามารถที่จะเดินบนหิมะได้นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บไข่ไก่ก่อนผมว่าผมก็คงต้องทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันมีไก่ Herobrine ผมมาวางข้างนอกแล้วกัน โอเค นั่นไงมาจริงๆด้วย ไก่ Herobrine มาจริงๆด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องให้น้องหมาผมจัดการ จัดการลูกพ่อโอเคโอเคเช้าแล้วครับคนดูผมขอทำการไปสำรวจโลกใต้ทะเลต่อแล้วกันไปได้ยังไม่ไกลมากเท่าไหร่ก็ต้องกลับมาเพราะว่าหลงทางหลงทางแล้วกลับมาบ้านตัวเองไงผมจะพายเรือไปตรงๆเลยแล้วกันในเมื่อฝนมันหยุดตกแล้ว Herobrine ก็ไม่ต้องโผล่แวบๆแวบๆมาหาข้างหน้านะไม่ได้อยากเจอเรือผมจอดไว้ตรงนู้นนะถ้าผมจำไม่ผิดโอ้ยเราก็อุตส่าห์ดีใจก็คิดว่าเจอเกาะใหม่แล้วจะได้สำรวจเกาะใหม่กลับมาบ้านตัวเองซะงั้นว่าไงน้องแกะ ตีไปงั้นแหละเผื่อ Herobrine มันมาอยากกวนประสาทมันไหนจ้าเรือยังไง ไปครับเดินทางตอนเช้าอย่างนี้แหละค่อยมองเห็นทางหน่อยไปกันเลย let's go มันมีอะไรอ่ะหุ้ยมีเนื้อปลาว่ะมีเนื้อปลาลอยขึ้นมาแสดงว่าใต้น้ำมันต้องมีอุ้ยคนดูเห็นปะมันเป็นเหมือนหลุมเหมืองใต้น้ำอ่ะแล้วก็มีตาตัวอะไรไม่รู้อยู่ใต้น้ำเต็มเลยคนดูดูดิเหมือนมันกำลังลุมกัดตัวใต้ทะเลอุ้ยไอ้พวกนี้มันเป็นปลาปีศาจนี่ว่ะมันลุมกัดพวกซอมบี้ใต้ทะเลครับคนดูโอเคมันทำอะไรเราได้ไหมเราอยู่บนเรือมันคงทำอะไรเราไม่ได้หรอกมั้งใช่ไหม อุ้ยมันทำได้มันอุ้ยมันทำได้อุ้ยอุ้ยมันทำได้ครับมันทำได้ อุ้ยแล้วมันว่ายตามอย่างเร็วแล้วมันว่ายตามเร็วมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันว่ายตามเร็วมากคนดูเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วมันเมื่อไหร่มันจะหยุดตามผมอะผมต้องหาที่จัดการมันก่อนอุ้ยมันไม่หยุดตามผมด้วย มันไม่หยุดตามผมโอเคโอเคผมขอลงตรงนี้เพื่อจัดการพวกมันก่อนแล้วกันฮึบอ้าวขึ้นมาบนเรืออย่างนี้ก็เสร็จดีไอ้หนูแน่ขึ้นมาบนเรืออย่างนี้ก็นิ่ง ไป ดีนิ่งไปดีโอ้แหมมีเรื่องให้ตื่นเต้นแต่กลางวันเลยนะเนี่ยไปกันต่อครับทุกคนโชคดีนะที่ใต้น้ำมีแค่ไอ้พวกนั้นถ้ามีตัวอะไรแปลกๆหรือแบบคาเค้นหรือตัวอะไรที่มันตัวใหญ่กว่าตัวนั้นผมคงผวาใต้ทะเลไปอีกนานนะผมจะไปให้ไกลที่สุดที่จะไกลได้นะครับทุกคนถึงผมจะตายก็เถอะแต่ผมอยากรู้ว่าข้างหน้าน่ะมันมีอะไรครับแล้วผมจะจำพิกัดไว้ในรอบหน้าถ้าเกิดว่าผมตายขึ้นมาจริงๆผมก็อาจจะกลับไปก็ได้ถ้ามันมีของที่มันน่าสนใจในการหานะครับระหว่างนี้ก็คงพายเรือไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนกับเกาะไหนสักเกาะหนึ่งมีแต่น้ำแข็งอะทางซ้ายก็เป็นน้ำแข็งทางขวาก็เหมือนจะเป็นน้ำแข็งเอ๊ะเหมือนผมจะเจออะไรอยู่กลางทะเลคืออะไรอ่ะเหมือนตอนแรกที่ผมเจอปะโอ้ ทุกคนดูครับเป็นหอคอยลงไปลึกเลยแน่นอนครับมาถึงขนาดนี้ก็ต้องไปสำรวจกันหน่อยละฮึบ โอเคแล้วเราก็จะขุดลงไปดูข้างล่างเป็นเหมือนเสาไฟฟ้าซะด้วย ปึ๊บ อ๋อ redstone ผมว่าผมได้ใช้นะ คิดว่าน่าจะได้ใช้ โอ้มีหีบอุ้ยเหล็กเพียบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โห enchant ด้วยอ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน enchant อะไรแต่ว่าขึ้นหายหายใจเรื่อยๆกันของอะไรที่มันอยู่ที่ผมเจอเนี่ยผม เก็บอู้ อู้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  skeleton ครับ skeleton จะมืดอีกแล้วครับคนดู อยู่ไหนอะเอ้า หายไปไหนแล้ว skeleton ผมว่าผมไม่ลงไปต่อดีกว่าจะขึ้นอะ ฮึบฮึบโอเคเริ่มมืดแล้วครับคนดูปักทอดไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าผมมาแล้วแล้วกัน โอเคตรงนี้เรามาแล้วปลาใต้ทะเลมันก็เหมือนมันจะมาลุมล้อมผมว่าผมต้องรีบหาเกาะผมหาเกาะอยู่ก่อนแล้วกันรีบหาเกาะอยู่ก่อนแล้วกันสงสัยต้องอาศัยอยู่ที่เทือกเขาน้ำแข็งตอนนี้แหละตรงไหนก็ได้ตอนนี้ที่ไม่ใช่เกาะใจกลางทะเลอะนะมันดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้เฮ้ยมันผมจะเจอซากเรือด้วยครับคนดูทุกคนผมเจอซากเรือ ทุบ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 เดี๋ยวผมจะขึ้นไปอาศัยอยู่ในซากเรือแล้วกันวันนี้ทุบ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  ปักทอดไว้ปุ๊บโอเคเดี๋ยวดูซิมีอะไรอยู่บ้างซากเรือเก่าๆแห่งนี้ มีอะไรให้ผมขโมยบ้างเนี่ยเดี๋ยว ฮะอันนี้มันคืออะไรอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับคนดูอืม เป็น template นะครับ emerald เก็บไว้ เหมือนได้ยินเสียงปีศาจใต้ทะเล แล้วก็เหล็กเศษเหล็กเยอะเลยเหล็กเก็บไว้เก็บไว้ เหมือนจะมีตัวอะไรอยู่ใต้นี้หรือเปล่า หรือผมคิดไปเอง ไม่น่าจะคิดไปเองน่าจะมีตัวอะไรอยู่แถวๆนี้จริงๆ ก็ช่างมันเถอะวันนี้เราอาศัยอยู่บนซากเรือนี้ละกันปักทอดไปรอบๆอาจจะเจอ monster ได้นะถ้าผมเจอ monster วิ่งเข้ามาหรือตัวอะไรใหญ่ๆผมก็คงขี่เรือหนีไปก่อนแล้วกันไหนดูซิว่าผลประกอบการรอบนี้เราได้อะไรมาบ้างผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรนะครับทุกคนเป็น armor หรอไม่แน่ใจทำอะไรสักอย่างแหละอาจจะเอาไว้ใช้กับกับปีศาจอะไรพวกนี้ก็ได้ emerald มาได้เหล็กมาของถือว่าใช้ได้อะไม่ได้ดีจนเกินไปแต่ก็ใช้ได้แล้วก็ได้หนังสือ enchant มาหนึ่งเล่มครับเพื่อเป็นการอยู่ให้คุ้มค่าผมจะเดินสำรวจหิมะแถวนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันเผื่อมันอาจจะมีอะไรดีๆอยู่ก็ได้ใช่ไหมแต่ผมว่าไม่น่ามีหรอกมืดซะเหลือเกินมืดมากๆมีไหมวันนี้ไม่มีนะครับทุกคนแถวนี้ไม่มีถ้าผมเดินทางตอนกลางคืนเอ้ยเหมือนผมเห็นอะไรวิบวับใต้ทะเลตรงนั้นคืออะไรอ่ะมันกำลังเคลื่อนที่ได้ครับคนดูมันคืออ๋อถือเบ็ด enchant เลยเหรอเพื่อน <laughs> นายถือเบ็ด enchant เลยเหรอมาใกล้ๆเราสิเผื่อ enchant ของนายจะเป็นของเราอะนะ มานี่มามานี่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 เผื่อ enchant นายจะเป็นของเรามาใกล้ๆหน่อยสินายเราไม่ถึงเนี่ย โอเคขึ้นมาขึ้นไหมขึ้นเปล่าขึ้นเปล่าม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 า drop ให้เราหน่อยได้ไหมที่ถืออยู่ในมือน่ะ ไม่ drop ว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเอ๊ะอันนั้นมันคือดวงตาหรือว่ามันคือไฟใต้ทะเลครับคนดูทุกคนคิดว่ามันคืออะไรถ้าอยากรู้ก็ต้องไปดูครับถึงมันจะน่ากลัวนะแต่ผมจะทำเพื่อคนดูแล้วกันผมว่าผมไม่น่าจะอยากรู้คนเดียวหรอกแต่มันใหญ่มากเลยนะผมไม่รู้ว่ามันคือดวงตามาชัดเจนนะครับมัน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 อุ้ยอุ้ยมันคือดวงตาอุ้ยตัวอะไรใหญ่ขนาดนั้นอะอุ้ยทุกคนมันคือดวงตาครับมันไม่ใช่ไฟแล้วตัวมันใหญ่มากถ้าเทียบกับไอ้บล็อกนั่นนะครับทุกคนบล็อกลาวาเนี่ยตัวมันใหญ่มากๆโอ้โหแต่ผมก็อยากรู้ว่ามันจะว่ายเร็วขนาดไหนวะไอเราก็ดื้อซะด้วยไงชอบซนอยากรู้อยากเห็นเราจะลองไปดูไหมครับทุกคนทุกคนคิดว่าผมจะหนีทันปะ โอ้ เดี๋ยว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 มันมันมีมันมีมันมีแขกไม่ได้รับเชิญนู่นเราจะไปดูตัวนู้นมาดีมารีบมาเดี๋ยวผมขอจัดการไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนี่มานี่มานี่ เออ อืมมาสิ อืมเออเราจะไปดูใกล้ๆกันครับถ้ามันว่ายเร็วหรือตายก็โอ้โหตัวมันใหญ่มากคนดูคนดูมองเห็นไหมผมไม่รู้แต่ผมมองเห็นว่าตัวมันใหญ่มากโคตรใหญ่แล้วเหมือนจะมีเมืองใต้น้ำอยู่ตรงแถวๆมันโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาละ มันว่ายตามผมครับคนดู โอ้ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ ฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝูงซอมบี้โอ้โหแย่ละแย่ละผมอาจจะตายเลยได้เลยนะเนี่ยปักทอดไว้ก่อนทุกคนเห็นไหมครับมีตัวถือไม้กางเขนอยู่ตรงนู้นด้วยเอาโล่เอาโล่เอาโล่โล่มาเตรียมไว้ก่อนแล้วก็มีปลายักษ์อยู่ในน้ำมีซอมบี้อยู่ตรงนี้พระพระจันทร์กำลังจะตกครับอาจจะรอดได้อย่านะ เห็นปะมันไม่ใช่ไม้กางเขนแต่มันเหมือนตัวที่กำลังถืออะไรอยู่สักอย่างอะแล้วผมมาคนเดียวผมว่าผมไม่น่าจะจัดการมันได้ผมไม่มีน้องน้องหมาผมอยู่ด้วยเอ้ยเฮ้ยมันยิงอะไรได้ด้วยมันยิงอะไรมาใส่ผมด้วยครับคนดูผมอาจจะจัดการมาได้ระหว่างที่มันอยู่ในน้ำเพราะว่ามันอยู่ในน้ำมันจะเดินช้า อย่า อย่ามายุ่ง เออมันไปไหนแล้วอะมันจมน้ำเหรอเหมือนมันจะจมน้ำเหรอหายไปเลยแต่ไอปลาตัวใหญ่มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่ผมว่ามันน่าจะจมน้ำมาดิมามาใกล้ๆมาใกล้ๆอีกมาใกล้ๆเร็ว เร็ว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 มันหายนะครับต้องดูผมจะข้ามไปเกาะนั้นนะฮึบ โอเค อุ้ย อุ้ย ฟ้าผ่า อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย โอ้โหโอ้โหโอ้เดี๋ยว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 เยอะเยอะเยอะกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากของกินของกินของกินต้องการของกินด่วนๆ ตาขาวๆเพียบ เหมือนมันมีตัวอะไรที่เสกสายฟ้าใส่ผมด้วยไม่รู้เมื่อกี้ อุ้ย ขอแอบก่อน มาดิมามามา อุ้ยหืม โอ้ สุดยอดโดนลุมโอ้ย ผมโดนลุมครับคนดู โถเอ้ยแตก แตกว่ะไม้ไม่มีด้วยผมว่าผมอาจจะต้องทำ ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าผมไม่ได้เปิดประตูอะทุกคนเห็นใช่ไหมว่าผมไม่ได้เปิดประตูอะผมว่าผมต้องขุดไม้ผมอาจจะต้องทำชุดเกราะเพชรเอาเป็นว่าโลกโลกทะเลเนี่ยให้ผมได้ทำชุดเกราะเพชรก่อนแล้วกันผมทำชุดเกราะเพชรเมื่อไหร่แล้วผมจะไปสำรวจให้นะครับสำหรับโลกทะเลเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยเอาเป็นแบบนั้นนะครับคนดูนอนก่อนได้ไหม นอนไม่ได้ด้วย มาลุกมาลุกมาไปด้วยกันแต่ตอนนี้ผมต้องกลับมาฟาร์มไม้อีกรอบหนึ่งแล้วล่ะ ต้องฟาร์มไม้อีกรอบหนึ่งละเพราะไม้ผมขาดแคลนมากๆเลย เอาจริงๆบ้านผมก็ยังไม่ได้เสร็จแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าไอเราก็อยากรู้อยากเห็นไงขอไปสำรวจก่อนนี่ก็จะเข้าวันที่ห้าสิบแล้วจะมาครึ่งทางของซีรีส์ร้อยวันของเราแล้วครับคนดูเรายังไม่ทันได้แบบว่าไปสำรวจที่ไหนไกลมากๆเลยของเพชรเราก็ยังไม่มีมีแค่แบบไม่กี่อย่างแต่เราเฟื่องฟูในเรื่องแบบอ่าของดำรงชีวิตมากๆเลยแล้วก็หมาแล้วก็ฟาร์มไก่ของเราเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเราไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับคนดูใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ติชมหรือว่าแบบว่าอยากแนะนำอะไรของผมเนี่ยแนะนำได้นะส่วน อี พี หน้าเนี่ยผมยังไม่บอกแล้วกันว่าผมจะมาทำอะไรแต่ผมมีคิดไว้ในหัวว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะมาหาเพชรแต่ไม่ได้รับปากนะว่าจะลงไปหาเพชรหรือเปล่าเพราะว่าขอฟาร์มไม้ก่อนแล้วกันแล้วเร็วๆนี้ผมก็คงต้องมาต่อเติมบ้านอีกให้มันเฟื่องฟูมากๆนะตอนนี้มันยังไม่เฟื่องฟูเท่าไหร่สำหรับ อี พี นี้ก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ครับใน อี พี หน้าบ๊ายบาย